ไปต่อกับต้นสังกัดของแจ็คกี้ TRINITY นะคะคุณผู้ชมที่ได้เข้าแจ้งความกับบก.ปอท.ค่ะเอาผิดคนที่โพสต์ภาพอนาจารเชิงล่อแหลมนะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นนักร้องหนุ่มค่ะก็ส่งผลให้หลายคนเข้าใจผิดแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยค่ะ หลังจากนักร้องหนุ่มแจ็คกี้ TRINITY นะคะหรือว่าแจ็คกี้จักรินถูกมือดีนำรูปของเขาไปโพสต์ลง Twitter ร่วมกับภาพล่อแหลมเชิงอนาจารโดยอ้างว่าบุคคลในภาพนั้นคือแจ็คกี้จนส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทางโฟโนล็อกต้นสังกัดของแจ็คกี้ก็ได้ส่งตัวแทนพร้อมกับทนายเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นยังได้ออกมาประกาศให้ทุกคนทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่มีผู้โพสต์ภาพในเชิงล่อแหลมอนาจารแล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงชื่อของแจ็คกี้สมาชิกวง TRINITY ทางบริษัทก็ได้แจ้งความดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่โพสต์ภาพดังกล่าวแล้วค่ะโดยการดำเนินการทางกฎหมายในครั้งนี้มีเจตนาเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ชื่อเสียงของศิลปินและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำอีกค่ะ